ความเบื่อหน่ายนี้คือความเบื่อหน่ายในวงจรของการเกิดดับของขันธ์ห้า ไม่ใช่ความเบื่อหน่ายในชีวิต แต่เป็นการตระหนักว่าการยึดมั่นทั้งหมดเป็นเพียงความว่างเปล่า ความเบื่อหน่ายนี้จึงเป็นพลังผลักดันให้ปล่อยวางอย่างถาวร การเห็นทุกข์อริยสัจจึงเป็นการจบสิ้นของวงจรแห่งสังสารวัฏในทางจิตวิญญาณ มันคือการยืนยันว่าการปฏิบัติที่เหนือกว่าการดูจิตใดๆ คือการมุ่งตรงไปที่การทำลายรากฐานของความทุกข์ด้วยปัญญาที่เห็นแจ้งความจริงสูงสุดของทุกสิ่งทุกอย่างในที่สุด
เมื่อเราได้เห็นแจ้งในความจริงสูงสุดของทุกอริยสัจในตอนที่แล้ว การปฏิบัติที่เหนือกว่าการดูจิต จะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เกี่ยวกับบทบาทของครูบาอาจารย์ และการพึ่งตนเองในการเดินทางสู่ความหลุดพ้น นี่คือสภาวะที่ผู้ปฏิบัติได้ก้าวข้ามการยึดติดในรูปแบบหรือบุคคล มาสู่การเป็นอิสระอย่างแท้จริง ครูบาอาจารย์เปรียบเสมือนผู้ชี้ทางหรือเพื่อนกัลยาณมิตรที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในช่วงเริ่มต้นและระหว่างการเดินทาง พวกเขาเป็นผู้มอบแผนที่และเทคนิคการดูจิตต่างๆให้แก่เรา แต่เมื่อการปฏิบัติก้าวหน้าไปถึงจุดที่ปัญญาเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ บทบาทของครูบาอาจารย์ในฐานะผู้ชี้นำก็สิ้นสุดลง เพราะผู้ปฏิบัติได้เห็นทางด้วยตนเองแล้ว การพึ่งตนเองในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธครูบาอาจารย์ แต่หมายถึงการตระหนักว่าความหลุดพ้นเป็นกิจที่ต้องทำด้วยตนเอง ไม่มีใครสามารถบรรลุธรรมแทนเราได้ และสัจธรรมก็ไม่ได้อยู่ในตัวบุคคล แต่ดำรงอยู่ในธรรมที่เราเห็นแจ้งด้วยตนเองแล้ว การดูจิตในเบื้องต้นอาจทำให้เราเกิดการยึดติดในครูบาอาจารย์บางท่าน ในฐานะผู้รู้แจ้งที่สมบูรณ์แบบ และยึดติดในคำสอนของท่านในฐานะวิธีการเดียวที่จะบรรลุธรรม ซึ่งสิ่งนี้กลายเป็นอุปาทานชนิดใหม่ แต่การปฏิบัติที่เหนือกว่านั้นคือ การเห็นว่าคำสอนและวิธีการทั้งหมด เป็นเพียงนิ้วที่ชี้ไปยังดวงจันทร์เท่านั้น เมื่อเราเห็นดวงจันทร์แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับนิ้วนั้นอีกต่อไป การพึ่งตนเองอย่างแท้จริงคือ การเป็นผู้มีที่พึ่งคือธรรม และมีที่พึ่งคือตนเองอย่างสมบูรณ์ นั่นคือการที่ปัญญาของเราได้กลายเป็นครูที่นำทางเราอย่างถาวรแล้ว แบบโครงเช็คด่วน 5 สัญญาณ ที่แสดงถึงความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับบทบาทนี้ จะช่วยให้เราตรวจสอบความสมบูรณ์ของการเป็นอิสระทางปัญญา สัญญาณแรกคือ การที่ความจำเป็นในการขอคำปรึกษา หรือการยืนยันจากผู้อื่นในเรื่องทางธรรมนั้นลดลง ผู้ปฏิบัติที่พึ่งตนเองแล้ว จะมีความมั่นคงในปัญญาของตนเอง เขาตัดสินใจและดำเนินชีวิตไปตามสิ่งที่ปัญญาที่เห็นแจ้งความว่างเปล่า ได้ชี้แนะ โดยไม่ต้องอาศัยการรับรองจากแหล่งภายนอกใดๆ ความมั่นคงนี้เกิดขึ้นจากการเห็นความจริงด้วยตนเอง สัญญาณที่สองคือ ความสามารถในการเรียนรู้และรับเอาวิธีการหรือคำสอนจากแหล่งใดก็ได้ โดยไม่มีความยึดติดในสำนักหรือรูปแบบ ผู้ที่เหนือกว่าการดูจิต จะเห็นว่าวิธีการทั้งหมดเป็นเพียงเครื่องมือ ที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ การทำลายอวิชชา เขาจึงสามารถใช้เทคนิคใดๆได้อย่างยืดหยุ่นและเป็นกลาง โดยไม่เกิดความขัดแย้งกับหลักการ หรือสำนักใดที่เขาเคยศึกษามา สัญญาณที่ 3 คือ การที่ความศรัทธานั้น เปลี่ยนจากการยึดมั่นในบุคคล มาเป็นการยึดมั่นในธรรม และความเป็นไปตามเหตุปัจจัยศรัทธานี้ไม่ได้เป็นไปเพื่อการบูชาบุคคล แต่เป็นการเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม และความจริงของไตรลักษณ์อย่างไม่มีข้อสงสัยศรัทธานี้จึงเป็นความมั่นคงทางปัญญา ที่ไม่สั่นคลอนแม้จะเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด สัญญาณที่ 4 คือ ความสามารถในการสอน หรือถ่ายทอดธรรมะด้วยภาษาของตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องอ้างอิงถึงคำพูดของครูบาอาจารย์อย่างเคร่งครัด การถ่ายทอดธรรมะเกิดจากการเห็นแจ้งด้วยตนเอง สันทิฏฐิโก เนื้อหาที่ถ่ายทอดจึงเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากภายใน ที่บริสุทธิ์และเป็นอิสระจากรูปแบบเดิมๆ และสัญญาณที่ 5 คือ การที่ความรู้สึกถึงความรับผิดชอบต่อการหลุดพ้นของตนเอง และผู้อื่นนั้นสมบูรณ์ที่สุด ผู้ปฏิบัติรู้ดีว่า ความทุกข์เกิดจากการกระทำของตนเอง และการหลุดพ้นก็เกิดจากการพึ่งพาปัญญาของตนเอง เขาจึงไม่ตำหนิหรือฝากความหวังไว้กับผู้อื่น แต่ใช้ชีวิตด้วยความตื่นรู้และความเพียรที่เกิดจากการพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริง บทบาทของครูบาอาจารย์และการพึ่งตนเองจึงเป็นเรื่องของการก้าวข้ามการยึดติดในสะพาน มาสู่การเดินบนฝั่งตรงข้ามด้วยตนเอง นั่นคือการที่มรรคได้เป็นอิสระจากเงื่อนไขทั้งหมด และผู้ปฏิบัติได้ยืนหยัดในฐานะพุทธะ ที่รู้แจ้งด้วยตนเองอย่างถาวรแล้ว
เหนือความคิดเหนือความเศร้า มีแสงแห่งสติส่องในเงา